มาดูต้นทุเรียนที่เขาเก็บแล้วนะครับ เขาเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วแต่ว่าเขาจะเหลือไว้ต้นละลูกนะครับ เหลือไว้สูงๆเลย ทุกต้นเลยครับเขาเหลือไว้ ไม่รู้ว่าเหลือไว้ทำไมนะครับ เป็นเคล็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาดูต้นนี้นี่ นี่ต้นนี้นะ ต้นนี้ก็เหลือลูกหนึ่ง น่าจะเป็นเคล็ดลับ ของชาวสวนทุเรียนนะครับ ต้องเหลือไว้ต้นหนึ่งลูกหนึ่ง ดูดอีก นู่นโอ้โหผลใหญ่ด้วย เห็นไหมเนี่ย ซูมไป นู่นเนี่ย เออ จะเป็นเคล็ดลับของเขานะครับ ไม่มีผลตลอดปีหรือเปล่า โอ้โห ต้นนู้นเหลือผลใหญ่มาก ไม่รู้กล้องจะซูมเห็นหรือเปล่า โอ้น่ะเห็นไหมผลใหญ่เลย อยู่ผลหนึ่ง น่าจะเป็นเคล็ดลับของชาวสวนนะครับ ส่วนนี้เก็บไปแล้วนะ น่าจะเป็นเคล็ดหรือ อะไรสักอย่างนะ คือเจ้าของสวนก็จะเหลือไว้ ต้นละลูก นี่ไง เนี่ยครับ ทำเหมือนกันไหม นี่นะ ต่อไปมีต้นไหนอีก ต้นนั้นยังไม่ได้เดินไป เดี๋ยวต้นใกล้ๆนี่ก่อน นี่ต้นใกล้เราอยู่ตรงนี้ นี่ก็เหลือไว้ลูกหนึ่ง โอ้โหมืดตึ๊บเลยนี่ นี่รั้วฉันนี่รั้วฉันอยู่นี่ นี่รั้วฉัน อ้าวอ้าวล้ำเขตด้วย จัดซะดีไหม ว่าไงละเฮ้อขโมย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่กล้าหรอก